นี่เริ่มคลิปแรกเข้ามาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะนี่คลิปแรกเปิดคลิปมาเลยนี่จะเอากล้องมันถ่ายเลยนี่เนาะ นี่นี่ เอากันนบก้อนขั้นตอนแรกอะ นบโลดเอา
กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องี
สบายด สบายดีท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของน้องชายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี่ก็สิเศร้าไอ้เด้ สิเศร้านั่นเศร้านี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ด YouTube สิเป็นยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์บัดนี้
เป็นยู สวัสดีครับผมแบกึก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 แบกึกแบกึก สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะอืมขอโทษขออภัยที่หนบมือเดียวเนื่องจากว่ามือหนึ่งจับกล้อง ตอนนี้เราก็ขอบใจ เอฟ ซี ที่อยู่ลาวอยู่อเมริกา อยู่ไทยหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ ฟังเพลงเฮาตอนนี้ก็พร้อมปล่อยเพลงเผิงอากอยไปเรียบร้อยยอดวิวก็ถล่มทลาย น่าจะติดหนึ่งมาแฮงแน่นอน เมื่อนี้หลักๆก็คือเฮาสิไปหาน้องชายเนาะทุกคนเนาะอืมเนื่องจากว่าเฮาบ่ได้ไปหาเพิ่นก็ประมาณ หาหกมื้อ สามสี่มื้อนี่แหละ โทรมาเข้าเบิด โทรมาก็ด่ามันเด้ก็ให้มาตลอดว่า มึงบ่จักเฮ็ดจักหาหยังบ่ว่าซั่น ถ้าแต่ขอก็อีต้นมันอยู่ ก็เลยบอกมันไปว่าสมมุติว่ามื้อหนึ่งกูตายไปหั่นนะ มึงสิขอเงินไผ มันตอบมากว่าเอ้าจะเว้าจังซั่นติมันนะ มันย้านตายมันย้านมันมันย้านข่อยนะตาย บ่แม่นว่ามันเป็นห่วงเด้ย้านบ่มีคนขอเงิน คือมื้อนี้ก็อ่ามีอ่าพี่น้องนะทุกคนเนาะมีพี่น้องที่อยู่อเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ ฝากเงินมาให้อืม ให้นี่ก็สิไปอันนั้นสิไป ซื้อข้าวซื้อซีน ซื้อยาสูบซื้อปลาแดกแป้งนัวเอาไปแบ่งน้องชายนำเนาะ ข้าวเบิดนั่นนี่เบิดถามมันอยู่แต่ว่าสิไปบ่ไปเฮ็ดเวียกว่าซั่น มันก็ว่าเฮ็ด แต่ข้อยก็บ่มั่นใจนะบ่ฮู้ว่าเขาสิเอามันหรือบ่เบิ่งสภาพหน้าเขาก็ย้านไปลักเครื่องเขาแต่มันก็บ่แม่นคนขี้ลักดอก ว่าสิเฮ็ด YouTube ให้ นี่ก็สิไปลมเรื่องเฮ็ด YouTube เลยนะนี่สิลองสร้างช่องให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิดุถ่ายบ่ ช่วงแรกมันอาจจะบ่ได้เงินแต่ก็สิเอาเงินเดือนให้มันเลยนะ ให้มันถ่ายเดือนหนึ่งประมาณยี่สิบคลิปยี่สิบคลิปนี่สิเอาเงินเดือนให้มึงครับมึงถ่ายมื้อเดือนหนึ่งให้มันได้ยี่สิบคลิปสิว่าจังซี่ ก็บ่จักสิเฮ็ดสิว่าเนาะ นี่แหละก็อยู่นำกันไปเบิดเวรเบิดกรรมนี่แหละ อืมเกิดมาใส่เวรใส่กรรม เฮาก็มีเวร ข่อยก็มีเวรมีกรรมต่อกันมันก็ต้องได้เบิ่งกัน อ้ายน้องที่ถิ่มปากันก็บ่ได้อีก คือบางคนก็ว่าคือบ่เอาไปบำบัดนั่นนี่ย้านอีต้นมัน อืม มันก็บ่เหลือไผ พ่อแม่ก็บ่มีเด้ ก็มีแต่อ้ายนี่แหละเป็นที่พึ่ง นี่ก็สิเข้าไปเบิ่งมันเนาะเบิ่งสภาพจักสิเป็นแนวใด ก็บ่อยากเว้าหลายดอกเดี๋ยวถ่ายคลิปนั่นนี่ทุกคนก็โอ้ยบ่ควรมาเว้าประจานน้องชาย ก็ถ่ายเป็นนี่แหละพอได้คำแนะนำจากทุกคนเนาะอืมบางคนเขาก็มีประสบการณ์ที่เคยเป็นแบบนี้หรือว่าน้องชายเคยเป็นแบบนี้เขาก็มีประสบการณ์ก็พอทุกคนได้บอกว่าให้เป็นจังได นี่ก็สิเที่ยวเขาไปหาเพิ่นเรื่อยๆดอก เจอกันอยู่บ้านเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเฮาสิไปแวะซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารจักสิบโลซื้อซี้น จักโลสองโล ซื้อไข่ซื้อปลาแดกแป้งนัวเข้าไป เจอกันเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มาซื้ออ่าของกินให้เพิ่นเรียบร้อยนะทุกคนเนาะก็ได้ข้าวสิบโล ปลาแดกแป้งนัว นั่นนี่ทำอิฐก็ว่าสิซื้อซี้นมันยังเว้นหลายซี้นเขาบ่ทันมาขายมันเบิดก่อน เด้เป็นได้ข้าว โอ้ยไฟก็อยากแก่จ้านิดหนึ่งเนาะได้ข้าวสาร ได้พวกปลากระป๋องได้พวกนั่นนี่แล้วก็สิไปแวะซื้อผักซื้อหญ้าให้เพิ่นอีก อันนี้ก็ขอบใจเนาะทางอาอ้ายไมเคิลอืม ทำอิฐอ่ากำลังโทรลมกับเพิ่นดีๆบอกเพิ่นว่าสิไปหาน้องชายโอ้เดี๋ยวอ้ายช่วยเดี๋ยวอ้ายช่วยว่าซั่น อันนี้ก็ขอบใจหลายเด้อทางอ่าครอบครัวอ้ายไมเคิลเอ้ยปุ้ยน้องเอลล่าขอบใจหลายๆเด้อ thank you thank you เด้อขอให้ร่ำขอให้รวย อยู่ดีมีแฮงซื้อได้ขายหมานร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเอ้ยเด้อ เดี๋ยวเราสิเข้าไปหา เพิ่นก่อนเนาะทุกคน เข้าไปหาน้องชายก่อนน้องชายสุดที่ฮักสุดหล่อ ยามนอนก็ฝันเห็นตลอด ตอนนี้ก็มาฮอดเลยเนาะ สมมุติว่าอยู่ลาวมีประกวดอ้ายที่ดีเด่นเบิ่งน้อง ได้ดี ข้อยก็สิได้รางวัลที่หนึ่งนะ สาเหตุที่ถ่ายคลิปนี่ก็อยากให้ทุกคนเห็นซื่อๆเนาะ เดี๋ยวทุกคนก็ว่าเฮ้ยสร้างกระแสเอาเครื่องมาให้น้อง ปกติก็มาให้มันนี่ตลอด ต้องได้แบกเข่าไปอีกเด้นี่ ซื้อน้ำแล้วก็แบกไปน้ำ เดี๋ยวฉันมาเอาเข่าอยู่นี่เนาะ เด้ซื้อแวะซื้อยาสูบมันกินนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์มันเนาะว่ามันสิเฮ็ดเวียกหยังมันสิเฮ็ดบ่ YouTube มันสิเอานำบ่หรือจั่งใด ต้องถ้าฟังคำตอบจากมันเนาะว่ามันสิโอเคบ่คำเฮ็ด YouTube เนี่ยก็สิตั้งให้เลยนะ แต่ว่าช่องบ่ทันผ่านก็สิ เอาเงินเป็นเงินเดือนให้มันเลยนะ ส่วนให้มันถ่ายมื้อเดือนหนึ่งซาวคลิปบ่ได้เงินก็ช่างมันช่วงแรกแต่ว่าสิเอาเงินเดือนให้มันเลยนะ ดีกว่ามันอยู่ซื่อๆโทรศัพท์ก็ซื้อให้เป็นหน่วยแหละ ตอนนี้เฮาก็มาเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ได้กินข้าวไปที่เรียบร้อยเกือบบ่ได้กินแม่นบ่ตอนนี้ก็เฮาสิมาสอนเพิ่นเปิดช่อง YouTube เนาะก็เปิดแล้วเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิโปรโมทช่องให้เพิ่นแล้วก็สิถ่ายคลิปนำกันเลยนะมื้อนี้ก็สิบ่ถ่ายหยังหลายเนาะทุกคนเนาะก็สิถ่ายเฮ็ดอ่าเปิดโตช่องก่อนแป๊บเดียวก็ผ่านดอกคนติดตามพันคนก็ผ่านเลยมันได้หลายทางไหนขึ้นนี่แหล้วนี่มี เอฟ ซี แล้วอยู่อเมริกาแล้วโอนเงินมาว่าไปช่วยน้องจังได๋เด้อว่าซั่นซื้อข้าวซื้อน้ำไปแหน่เฮาก็ถ่ายมันก็บ่ได้ยากนะถ่าย YouTube ขนาดคนอื่นเฮ็ดยังได้อันนี้มันยังอยู่กับบ่อนน่ะนะทุ่งไร่ทุ่งนาสู้แต่ละมื้อลงมาปึ๊บอ่าบ่มีเวียกก็มื้อนี้เฮาสิมาปลูกผักเนาะปลูกผักแล้วก็มื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้แล้วก็ไปถ่ายไปหาหน่อไม้คันบ่อยากถ่ายโทรศัพท์ก็เดี๋ยวสิเอากล้องอันนั้นมาให้กล้อง GoPro นะกล้อง GoPro ก็มีอยู่ก็ถ่ายไปมันบ่ได้ยากนะมันบ่อึดดอกคนเบิ่งพื้นฐานดีเลยอ้ายก็ล้านซับเลยถ่ายแชร์ไปบัดเดียวคนติดตามก็ผ่านเลยบักดีมันก็ยังมาเริ่มเฮ็ดดีมันก็ยังได้เดี๋ยวนี้ตั้งเฮ็ดดีๆมันก็ได้เดือนหนึ่ง สี่ห้าร้อยเหรียญ
คนเบิ่งมันจะห่ลายเลยเดะ
ตำๆก็หลายหยังว่าคนแชร์กันมึง
เป็นหมื่น
มึงก็ไปเฮ็ดถ่ายคอนเทนต์นั่นนี่อยู่เฮือนปัดเฮือนนั่นนี่ถ่ายชีวิตประจำวันนะเฮ็ดจังได๋เขาก็เบิ่งนะบ่ต้องถ่ายหยังหลายขอแต่บ่ถ่ายเอามื้อนี้เฮาสิมาปั่นสล็อตเนาะบ่แม่นเด้ไม่ได้ถ่ายเฮ็ดไร่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะอยู่เฮือนปัดเฮือนเฮ็ดกินนั่นนี่มันก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้วก็เฮ็ดไปดีกว่าอยู่ซื่อๆคันว่าบ่อยากไปเฮ็ดเวียกรับจ้างหั้นนะคันบ่อยากไปเป็นลูกน้องเขานะก็เฮ็ดแบบนี้นี่แหละเป็นหัวหน้าตัวเองมื้อใดขี้คร้านก็บ่ถ่ายแต่พยายามถ่ายเริ่มต้นก็ถ่ายเดือนหนึ่งขั้นต่ำก็ประมาณสิบห้าคลิปซะโทรศัพท์มันก็ถ่ายได้อยู่ดอกถ่ายตัดมันก็บ่ได้ยากนะตัดแล้วก็เอาลงมีแต่ตั้งชื่อคลิปเป็นภาษาไทยนั่นนี่ก็วันนี้อ่าไปหาเห็ดนะครับแล้วก็แล้วแล้วก็มีแต่ลงซื่อๆขั้นตอนแรกนะเขาสิสอนมึงลงซื่อๆเดี๋ยวต่อไปช่องมันผ่านแล้วก็สิสอนอ่าเปิดอันนั้นบัดนี้เปิดวิธีเปิดโฆษณานั่นนี่ก็ถ่ายไป
ตัวตัดต่อ
ตัดต่อมันก็บ่ยากนะนี่แอปตัดต่อกับ CapCut สมมุติเนาะเอาสมมุติเอาเลยนี่เนาะลองถ่ายคลิปแรกเนาะท่านผู้ชมเนาะมีแต่พยายามเว้าหลายๆก็บ่ต้องอายดอกเฮาเว้ากับกล้องมันบ่มีไผเห็นกับเฮาอยู่แล้ว
บ่จักสิเว้าเว้ย
ก็เว้าไปนี่แหละเห็นนั่นนี่เว้าผู้เดียวก็ยังเว้าได้เว้าลิ้นก็ยังเว้าได้สมมุติว่ากล้องมานี่มันสิมีหยังมันสิไปอายหยังแม่นสิมีไผอยู่กับเฮาสมมุติก็เอาเนาะเนี่ยเอาสมมุติเนาะ เริ่มเริ่มนี่เริ่มคลิปแรกเข้ามาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะนี่คลิปแรกเปิดคลิปมาเลยนี่จะเอากล้องมันถ่ายเลยนี่เนาะเด้นี่ เอากันนบก้อนขั้นตอนแรกอะนบโลดเอา
กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องี
สบายด สบายดีท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของน้องชายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิเศร้าไอ้เด้ สิเศร้านั่นเศร้านี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ด YouTube สิเป็นยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์บัดนี้
เป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละสายอ่าเฮ็ดกอกเฮ็ดกินอืมหรือว่าจะไปหาเฮ็ดหาหอนสำหรับไผที่
หาหน่อไม้หน่อหมอกเพราะว่า
ไผที่แบบโอ้ย เอฟ ซี อเมริกาเขาก็มักเบิ่งนี่นะเพราะว่าเขาบ่เคยเห็นเด้แบบอยู่อเมริกามันบ่มีก้อนน้ำหมอกก้อนน้ำไม้นี่มึงก็ถ่ายกล้องหน้านี่สมมุติว่าช่วงกล้องหน้านี่มึงก็ถ่ายกล้องหน้านี่เออสบายดีหลังจากเปิดคลิปมันก็คืออ่า มึงเคยพันละหน้าบ่ พันละหน้าแมวซีมุนนะขั้นตอนแรกมันก็คือเปิดคลิปเปิดคลิปคือมึงคือมึงเดินเรื่องเนาะเปิดคลิปอ่ามื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้นั่นนี่เนาะก็ถ่ายไปกะว่าประมาณได้นาทีหนึ่งหรือว่าสองนาที อ่านี่เนาะเอ้ยอันนี้คือเป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้เฮาสอนเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดคลิปหาหน่อหมอกหาหน่อไม้อันนี้ก็เป็นคลิปแรก ฝากทุกคนติดตามเพิ่นเด้อสิบ่ได้ขอเงินข่อยแล้วบัดนี้โอ้ยสิสบายเลยสิเป็นคนรวยแล้วสิรวยแล้วสิรวยแล้ว
<laughs>
นี่ก็คือคลิปแรกมึงก็บอกไปแบบนี้แหละอืมบอกไปนั่นนี่นี่ก็คือคลิปแรกของเพิ่นหลังจากนั้น มันก็ปิดปุ๊บช่วงมึงอยากถ่ายกล้องหลังก็ปิดไว้ ปุ๊บมันก็เป็นคลิปหนึ่งแล้วมันก็มาปินกล้องหลังบัดนี้ ช่วงไปถ่ายหน่อไม้เนาะ นี่เนาะคือก้อนหน่อไม้
มันก็สิต่อกันเลยเนาะ
มันก็บ่ได้ต่อดอกหลังจากมึงตัดผลมันก็หรือว่ามันมีอ่า เดี๋ยวสิซื้อขาตั้งกล้องมาให้สมมุติว่ามึงอยากขุดหน่อไม้เนาะมึงก็ตั้งกล้องไว้อยู่นี่มึงก็ไปย่างขุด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 หาเห็ดเห็นเห็ดก็ไปถ่ายเห็ดแล้วก็เว้าไปนำนี่เนาะเห็ดเห็ดนั่นนี่ นี่ก็เป็นอ่าการถ่ายคลิปของข่อยนั่นตัวนี้เนาะทุกคนต้องอันนี้ก็คือช่องน้องชายเนาะกำลังเปิดใหม่ๆนี่แหละ บ่อนเพิ่นอยู่อาศัยอยู่ผู้เดียวเหงาและโสด มันก็ไปเลาะถ่ายเอาก็ถ่ายไปบัดนี้ ดีกล้องมันก็แจ้งนั่นนี่อยู่ก็ไปเลาะหาเห็ดหาหอนไป อันนี้นี่มึงไปถ่ายเองมึงได้จังหน่อยนี่ บ่เลาะถ่ายอันนี้ก็เปิดคลิปให้ซื่อๆเดี๋ยวสิสอนวิธีตัด นี่นี่ก็ถ่ายไปนี่เห็นว่าบรรยากาศนั่นนี่นี่ก็แล้ว จบปุ๊บ นี่แล้วไอ้เด้นี่ สองบอลไอ้เด้นี่ มึงก็มาเข้ามาแอปบัดนี้อันนี้เขาสอนน้องชายเฮ็ดวิดีโอนะทุกคนเนาะเบิ่งกันไปก่อน เข้า CapCut ปุ๊บ นี่ ก็เข้ามาบวกนี่นะ
อืม
อนุญาต บวกปุ๊บให้ตอนมีคลิปเลยเด้ ตัวใดตัวที่หนึ่งมึงถ่ายมึงก็จือ
อืม
เรียงคลิปนะตัวใดตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็เป็นคลิปก็บ่เพิ่มเขา นี่ดิมันก็ต่อกันเอากันนบก้อนขั้นตอนแรกอะ
แค่นี้นี่
นบโลดเอา
สมมุติว่าจะได้สิบ่เอาเด้
จะมาเอาก็บ่เพิ่มเขาเรื่องมึงอยากลบออกก็ได้นี่เดี๋ยวมันก็เขียนบอกนะช่วงอยากลบคลิปออกก็ลบออกชื่อว่าคลิปตัวใดอ่าทางหลังมันแบบ มันแบบมันปุบปับปุบปับก็ตัดออกก็ได้ นี่มันก็เพิ่มจริงๆมันบ่ยากนะ นี่ก็ตัดออก ตัดออกนี่มันก็หูดมานี่ โทรศัพท์มันอยากซ่า พูดมานี่นี่ นี่บรรยากาศทางหลังมันก็ไปถ่ายอีกให้มันได้ประมาณซ้ำมีแต่ตัดออกตัวนี้นี่ ตัดออกตัวทางหลังเนี่ยมันเป็นโฆษณามันเด้ ก็ตัดออกตัวทางหลังนี่ก็กดใส่นี้อันนี้ก็ลบนี่ดิ
อืม
แล้วก็มาบันทึกแล้วนี่นี่กดบันทึกเห็นว่ามันเขียนว่าบันทึกนี่ ก็บันทึกแต่ว่าถ่ายให้มันได้ประมาณสิบนาทีนี่ก็บันทึก อ่าแต่สิบ่บันทึกเนาะเฮ็ดทั้งเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวสิไปถ่ายนะให้มันแล้วเลยแล้วก็สิสอนวิธีลงบันทึกแล้วปุ๊บมันก็เป็นคลิปมาแล้วแม่นบ่ ส่วนบันทึกได้ประมาณคลิปสิบนาทีแล้วก็มาเข้า YouTube ปุ๊บ YouTube นี่ก็กดบวกใส่นี่ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอ อนุญาต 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 เด้ คลิปที่เราถ่ายนะ
อืม
เด้ มันก็มาเพิ่มใส่แล้วเนี่ยปึ๊บ เด้ เอากันนบก้อนขั้นตอนแรก นี้ เบิ่งกันเป็นยาวๆนะทุกคนเนาะเด้ก็มาใส่ชื่อคลิปมันบัดนี้ สมมุติว่าไปหาหน่อไม้เนาะก็ใส่แล้วนี่ไปหาหน่อไม้นั่นนี่มันก็เขียนไปเลยไปหาหน่อไม้นั่นนี่ ตึ๊ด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  แล้วก็โพสต์ลง แล้วก็แล้ว เฮ็ดหน้าปกก็เดี๋ยวสิบอกตามหลัง ก็แล้ว ก็ได้เงินก็รวยบัดนี้ก็เป็นคนรวย
ก็มีรถขี่
ว่าสิยากหยังรถขี่มีฮอดคฤหาสน์พู้ติคันเฮ็ดดีๆก็ได้ นี่กล้องเดี๋ยวสิเอากล้อง GoPro มาให้ แต่มึงลองถ่ายดูนี่ก่อนให้มันได้จักสิบคลิปกูให้มึงเลยนะเงินเดือนนี่ช่องมึงบ่ต้องผ่านก็สร้างมันนะขอแต่ให้มันได้เดือนหนึ่งให้กูประมาณ ยี่สิบคลิป เอาไปเลยเดือนหนึ่งล้านกีบ เขามึงได้ยอดวิวมึงก็ได้ของมึงเลยกูบ่เอาของมึงเด็ดขาด
ตอนแรกอะ นบรถ
นี่เนาะก็คือการสอนเพิ่นเฮ็ด YouTube เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายคลิปกับเพิ่นก่อนเนาะจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิมาลงให้เพิ่นเลยนะฝากทุกคนเข้าไปติดตามเนาะชื่อช่องอ่าหำน้อยบ้านนาเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อเพิ่นอืม เป็นภาษาอังกฤษ
ถ่ายกิน
ฝากทุกคนเข้าไปติดตามหน่อยเด้อเพิ่นเสร็จช่องอันนี้เนาะอันนี้ก็คือคลิปแรกของเพิ่น
เจ้านั่นเจ้านี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ด YouTube สิเป็นยูทูบเบอร์
คลิป
เป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละสายอ่าเฮ็ดกอกเฮ็ดกินอืมหรือว่าจะไปหาเฮ็ดหาหอนสำหรับใครที่
เพิ่นก็สิมาเฮ็ดคลิปจริงจังให้มันได้เดือนหนึ่งประมาณยี่สิบคลิป มันบ่ยากนะยี่สิบคลิปมื้อหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงถ่ายคลิปมื้อหนึ่งมีแต่สิบนาที
อืม
หรือว่าถ่ายไกลสิบนาทีก็แฮ่งดี เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป นี่คลิปแรกให้มันได้นับไปอีกสิบเก้าคลิป มื้อนี้วันที่หยัง
ที่ไทยที่เจ็ดบ่
ที่เจ็ดที่เจ็ดเดือนห้าที่เจ็ดเดือนหน้าสิเอาเงินเดือนให้ล้านหนึ่ง ทั้งที่มึงบ่ทันได้เงินใดในช่องมึงนะแต่กูจะให้มึงล้านหนึ่งค่ามึงถ่ายคลิปแล้วก็ค่ามึงได้เงินมึงเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะนี่ก็จะให้เงินเดือนเพิ่นเดือนละล้านกีบก่อน เดือนล้านกีบนี่คือจ้างมันถ่ายคลิปลงช่องมันเอง สมมุติว่าในช่องมึงผ่านปุ๊บ เงินเข้าแต่ละเดือน มันโอนเข้าบัญชีกูก็มาให้มึงนั่นนี่ถอนนั่นนี่ปกติใส่เงิน มันผ่านแป๊บเดียวดอกคนอื่นนี่เขาจะรอ AdSense รอ PIN นั่นนี่ แต่อันนี้ไม่ต้องถานั่นนี่เพราะว่ามาเข้ากับช่องกูเลยนะ คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องใหม่เพิ่นเด้ออันนี้ก็มาเฮ็ด YouTube เนาะสอนมาเฮ็ด YouTube บ่ฮู้ว่าสิเข้าใจส่ำใดคันบ่เข้าใจก็มีแต่โทรถามว่าเออนี่มันลงแล้วมันเฮ็ดจังใดนี่มันวิธีตัดรูปจังใดวิธีตัดต่อวิดีโอจังใดบ่เป็นก็โทรถามบ่ยากเข้ามาหาบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อ